ฮัลโหลสาวๆ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเธอกันอีกแล้ว วันนี้เพร์ลจะมาแต่งหน้าให้ดูลุคนี้กัน ลุคแบบต้อนรับหน้าฝน จริงๆก็เข้าหน้าฝนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ก่อนอื่นเลยเราก็มาเริ่มมอยส์เจอไรเซอร์ผิวกันนะคะ อันนี้จะเป็นของ YSL Instant Moisture Glow เหมือนเป็นแบบเพิ่ม hydrating หลังจากที่ทาครีมแล้ว ตัวเดียวๆอาจจะไม่พอสำหรับบำรุงผิวทั้งหมด แต่ว่า ถ้าทาก่อนแต่งหน้าอีกสักครั้งหนึ่งมันก็ช่วยได้นะ ทำให้ผิวรู้สึกแบบอิ่มน้ำขึ้นมาอีกนิดนึง มาต่อกันที่ Foundation วันนี้จะใช้เป็น cushion ของ Lancome Blanc Expert ช่วงหน้าฝนไม่ค่อยแนะนำให้ใช้รองพื้นหนักๆหนาๆ เพราะว่าพอออกไปปุ๊บ ความร้อนชื้นของประเทศไทยเราอะมันจะทำให้ทุกอย่างเยิ้มมาก ดังนั้นผิวเราอะ เบาได้เบาเหอะ เบาๆกับมันหน่อยนะ อย่าดึงคอนะจ๊ะ สิ่งต่อไปที่ห้ามพลาดในหน้าฝนนั่นก็คือ eye primer จริงๆ primer ทุกตัวนั่นแหละ แต่ว่า พออากาศร้อนชื้นเท่าไหร่อ่ะ คนที่เปลือกตามันๆนะ เยิ้ม อายไลเนอร์เยิ้ม ทุกอย่างเยิ้มลงมา มันไม่สวย จริงๆใช้นิ้วก็ได้ แต่เล็บยาว อะไรที่เหลืออยู่บนนิ้วหรือบนแปรง เราก็เกลี่ยลงมาข้างใต้ตาเรา แบบนี้ มันก็จะช่วยทำให้ใต้ตาเราไม่เยิ้ม blend เข้าไปค่ะ blend ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่เราจะเซตทุกอย่างด้วยแป้ง วันนี้เพร์ลจะมาลองใช้ NARS Liquid Blush ตัวใหม่ที่มันเพิ่งออกมา ตัวนี้เธอ less is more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  มากมาก หยดแค่นี้ มันเข้มมาก ดูดิ ดูดิ เราต้องค่อยๆแบบ ค่อยๆสุดๆอ่ะ นี่คือเสี้ยวหนึ่งของที่บีบออกมาที่เท่ากับแบบเม็ดถั่วเขียว ยาริอะที่จะแบบชัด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 เธอจะกลายเป็นตูดลิง ใช้มือง่ายสุดนะ ถ้าสำหรับความคิดเห็นเธอที่มันเป็นลิควิดอะ ค่อยๆใช้มือ blend มือเกลี่ยไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้สึกเหมือนแบบเลือดฝาด I woke up like this Hey แล้วก็อย่าลืมเราอาจจะตบด้วยแบบ blush ที่หลังอีก อันนี้เหมือนเป็นแค่แบบ layer พื้นอะถ้าเกิดใครอยากจะฟาดหนักๆ โดยที่ไม่อยากปัดแก้มเพิ่มก็ได้ แล้วก็สามารถเอาเป็น lip tint ก็ได้นะตัวเนี้ย เธอดูดิ มันยังเหลืออยู่อะ มันไม่ใช่ชมพูแบบ ชมพู จ๋า มันคือแบบชมพูนวลนวล สวย ของเล่นใหม่ จริงๆมันก็น่าจะออกมาสักพักนึงแล้วล่ะ แต่ว่าเพอยังไม่เคยลอง2ตัวนี้ แต่ Illuminator เคยลองแล้วล่ะ แต่ตัว Orgasm ยังไม่เคยลอง วันนี้ก็จะลองตัวนี้แล้วกัน อันนี้เป็น Illuminator น่าจะสี Orgasm นะ ใช่ Super Orgasm Super เราก็จะเอามาเป็นเหมือน ไฮไลท์ glow มันสวยมากเลยเธอจ๋า ไฮไลท์ glow glow เดี๋ยวลองเกลี่ยให้ดูนิดนึง ดูสิ เราได้แป้ง Setting Powder Favorite อันใหม่แล้ว นั่นก็คือของ Makeup Forever ตัวนี้คือแบบเธอพอแป้งมันละเอียดมากๆเนี่ย พอลงไปปุ๊บแล้วเอามือไล่แบบตอนนี้คือรู้สึกฝืดใช่ไหม ด้วยความที่ว่าผิวมันยังแบบดึบๆอยู่ แต่พอลงแป้งอันนี้ปุ๊บนะ มัน glide แบบดีมาก ข้อเสียของอันนี้นิดนึง มันฟุ้ง คือถ้าลงเนี่ย พอ dab ลงไปมันจะเห็นแป้งแบบฟู ถ้าใส่เสื้อสีดำอ่ะ เธอจะเหมือนเป็นรังแค ถ้าใครเป็นคนที่หน้าแห้งเนี่ย เราไม่ต้องเซตแป้งทั้งหมดเลยก็ได้ เราอาจจะเซตเฉพาะที่โซนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับเพร์ลคือเพร์ลค่อนข้างหน้ามันนิดนึง แล้วยิ่งแบบอากาศแบบเนี้ย เยิ้มเชียเราก็จะเซตด้วยแป้งก่อน เราจะมาไล่ดั้งด้วย Makeup Forever ตัวนี้เป็น Micro Shadow สี Smock มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบ soft ๆแต่ดู pigment ของมันสิ ถ้ามันแรง ถ้าทาลงไปปุ๊บแล้วมันแบบวึด ใจเย็นๆทุกอย่างมันคือการ blend ตัวนี้เป็น Master Sculpt ของ Maybelline New York ที่ไม่มีขายในประเทศไทย อันนี้ซื้อมาจากอังกฤษซื้อเบอร์ 01 Light Medium เวลา contour ให้ contour ในจุดที่ลึกที่สุดในหน้าของเรา แล้วไฮไลท์ในจุดที่สูงที่สุด เช่นโหนกแก้ม จมูก มุมปากข้างบน Cupid's bow ตรงนี้ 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 อะไรเงี้ย แล้วก็ contour ก็คือ contour ตามร่อง หรือขอบหน้าที่เรารู้สึกว่า หน้าบวม หน้าบาน แล้วก็ light มันเข้าไป อย่าลืมหนึ่ง เวลาเรา contour หน้าเราไม่ต้องแบบ ให้กรอบมันชัดอะเราพยายาม blend ให้ทุกอย่างมันดูฟุ้งๆ ดู soft ๆ มันจะดูแบบธรรมชาติมากกว่าที่ให้ทุกอย่างมันแบบฮึดฮึด แล้วเห็นแบบขอบ ชัดเจนมากอะไรเงี้ย ต่อด้วย blush ตัวใหม่ของเขา อันนี้เป็น NARS Orgasm สีสวยมาก อย่างหนึ่งที่เพอชอบเกี่ยวกับ blush อันนี้คือมันไม่ได้แบบ hard มาก มันไม่ได้โดดออกมาจากหน้ามาก มันมีความ soft ของมันอยู่ แล้วมันมีความเหลือบเหลือบเหลือบสีนิดนึง กลับมาตรงนี้กัน ให้มีความ glow เอาแค่ปลายจมูกพอ ถ้ามันยังเหลือ โหนกคิ้วก็ได้ อ่ะให้เปลือกตาด้วยเลย ไหนๆก็เหลือละ เป็นเบสไปแล้วกัน เพราะเดี๋ยวเราต้องแต่งตากันอีก แวะมาเติมคิ้วกันแป๊บหนึ่ง วันนี้จะใช้ของวิเซ่ของญี่ปุ่นที่ข้างหนึ่งจะเป็นหัวฟองน้ำแล้วก็อีกข้างนึงจะเป็นดินสอ สีน้ำตาลแบบธรรมชาติอ่อนๆ ช่วงหลังๆเธอจะชอบลงฝุ่นเกาะลงบริเวณหัวคิ้ว ฟิลมันเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อย วาดโครงขึ้นมา แต่ถ้าเกิดใครไม่มีโครงคิ้วเลยก็วาดโครงคิ้วขึ้นมาก่อนก็ได้ ต่อด้วยที่ปัดขนคิ้วของลันโคมเบอร์ 01 น้ำตาลอ่อนสุดเลย เราก็จะปัดขนคิ้วให้มันเข้ารูป แล้วก็ไม่กระโดดกระเด้งไปไหน มา เรามาต่อกันที่การแต่งตากัน วันนี้จะแต่งตาแบบสีแบบ glow glow หน่อย น้ำตาลนุดๆ แล้วก็มีความ shimmer สูงมาก เรามาเริ่มกันค่ะ วันนี้เพร์ลจะมาลองใช้ของ Jill Stuart เป็น Jelly Eye Color อันนี้เบอร์ 03 แล้วก็สีน้ำตาลเข้มๆหน่อยเบอร์ 05 เราก็จะลงเบอร์ 03 ทั่วเปลือกตา เราก็ลงที่หัวตาด้วยนิดหนึ่ง ยาวไปที่หางตาเลย แล้วก็ blend ขอบ เบอร์ 05 สีน้ำตาลเข้ม เราจะลงบริเวณใต้ตาแล้วก็หางตา blend ขอบให้ฟุ้งๆ หลังจากที่เราลงสีเข้มแล้ว ถ้าเกิดสีตรงหัวตาเรารู้สึกว่ามันอ่อนเกินไป หรือว่ามันไม่ชัดเท่าที่เราต้องการ เราก็สามารถกดทับลงไปได้อีกรอบนึงนะ เราก็เอาเบอร์ 03 เมื่อกี้ เดี๋ยวทับหัวตาอีกรอบ สีดำมันก็จะชัดขึ้นอีก เขียนขอบตาใน ทั้งบนและล่าง เพราะเราจะไม่กรีดอายไลเนอร์กัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา define ลูกตาของเรากัน โดยที่เราจะใช้สีดำผสมกับสีน้ำตาลเข้มอันนี้ มันก็ไม่เข้มมากนะ แต่ผสมกันแล้วมันก็กำลังจะดี อันนี้ของ NARS Look Closer Eyeshadow Palette แต่เราจะใช้สีอะไรก็ได้แหละ ถ้ามีอะไร access อะไร eyeshadow อะไรร่วงลงมาก็เอาแปรงสะอาดๆหน่อย หรือแปรง setting powder ของเราก็ได้ ปัดปัดออก ต่อด้วยดัดขนตา แล้วก็เสร็จเรียบร้อยด้วยปัดมาสคาร่า วันนี้ลองมาสคาร่าของ MAC ที่เขาทำ MAC ทำ collaboration ใหม่ เป็นแบบลายกราฟิกกราฟิกน่ารักน่ารัก กับศิลปินคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงผมลอนๆ เราก็จะปัดมาสคาร่าเยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ติดขนตาปลอมแล้วเราก็จะไม่กรีดตาด้วย ต่อด้วยทาปาก วันนี้จะลองใช้เล็บของ Orgasm ดู ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่านะ ตอนนี้เลือกไม่ได้ระหว่าง Super Orgasm กับน่าจะสี Orgasm นั่นแหละ สีนะท็อปดีเป็นลิปกลอส